นาฬิกา Casio G-SHOCK Limited Edition ออกใหม่ปี 2021 ตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ นาฬิกาที่อยู่ในกล่องเนี้ยเป็นนาฬิกา Romance Series นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราจะต้องกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมก่อนนะครับ นาฬิกาแบรนด์หนึ่งที่เราขึ้นชื่อว่าเป็น Limited Edition นะครับเขาผลิตที่เมืองยามากาตะประเทศญี่ปุ่น และถ้าคุณเห็นกล่องอันนี้ฮะเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากครับ มันผูกกับหน้าปัดและสไตล์สำหรับนาฬิการุ่นนี้เลยนะครับ นาฬิการุ่นหนึ่งที่เขาบอกว่าทำน้อยก็เป็นนาฬิกาที่ลงทุนได้ประเภท Watch Investment เนี่ยอยู่กับนาฬิกาเพียงแค่ไม่กี่รุ่นแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับที่คนสนใจที่จะลงทุนนาฬิกาในประเภท Limited Edition สำหรับนาฬิกา G-SHOCK เรือนนี้ MTG B2000 XMG สิ่งที่ผมเห็นก่อนนะครับว่านาฬิกาของเขาเนี่ยในอดีตที่ไป collab กับแบรนด์ต่างๆ โดยมากก็จะเป็น Black Digital นะฮะ แต่ว่านาฬิการุ่นนี้มันเป็นนาฬิกาประเภทเข็มครับ ใช้ง่ายมากด้วย ทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่าแล้วเขา inspire มาจากอะไร นาฬิกาเรือนหนึ่งที่ทำให้หน้าปัดเนี่ยมันมีสีสันแบบมากมายเลย มันจะต้องมีที่มาอย่างแน่นอน สิ่งที่ผมเห็นตอนแรกก่อนนะครับ ผมจะเห็นว่า กรอบของเขาเนี่ยมีสีสันเยอะ อันเนี้ยเป็นพระเอกเลย เนื่องจากว่ารุ่นที่แล้วนะครับที่ผมไปดูเป็นลักษณะของคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นสีดำๆเทาๆ อันนั้นเป็นเอกลักษณ์ของ G-SHOCK แต่ว่านาฬิกา G-SHOCK เรือนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของปี 2021 เขาทำเป็นครั้งแรก โดยการเอาคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นสีสันต่างๆ มาอัดรวมกัน แล้วก็นำมาตัดให้เป็นกรอบตัวเรือน เราจะเห็นว่ากรอบของเขาเนี่ยที่เป็นสีสันเนี่ย ถ้าเรามองจากด้านข้างก็จะเห็นว่าเป็นสีดำหมดเลยนะครับ และก็กรอบตัวนี้แหละเป็นพระเอกของนาฬิการุ่นนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนาฬิการุ่น Limited Edition ตัวนี้นะครับ แต่ละเรือนเนี่ยก็จะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกัน ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมันมาพร้อมกับสีสัน และที่สำคัญเขามี inspire ครับมาจากภูเขาสายรุ้งคอนเซปต์หรือหลักแนวความคิดของเขาเนี่ยมาจากการระเบิดของภูเขาไฟที่นำแร่ธาตุต่างๆจากภายในเนี่ยออกมา เพราะฉะนั้นแร่ธาตุต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดสีสันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นภูเขาสายรุ้งกรอบตัวเนี้ยเป็นพระเอกของนาฬิกาเรือนนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในวิธีการการทำขอบอันนี้นะครับ ก็คือการเอาคาร์บอนไฟเบอร์หลายๆสีมาบีบอัดรวมกัน แล้วก็ตัด ให้มันเป็นขอบแบบนี้นะครับ นาฬิกาในรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับที่มันมีสีสันมากขนาดนี้ แต่ว่าคำว่า oxidation เนี่ยมันแปลไปถึงส่วนที่เป็นโลหะด้วยนะครับ ที่เขาทำให้มันมีหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสกรูจะเป็นปุ่มต่างๆนะครับ ก็จะทำให้มันเป็นสีเงาเงาวาวาวสีที่ผมเห็นก็คือสีฟ้า สีชมพู สีแดง สีม่วง และในหน้าปัดของเขาก็ด้วยเช่นกัน ทีนี้มาดูกระจกนะครับ ถ้าคุณมองตรงๆเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันใสแบบทะลุเข้าไปข้างในเลยนะครับ เห็นระดับสีของไอออนที่เขาทำบนหน้าปัดเป็นสีสายรุ้งไว้ แต่ถ้าคุณมองตะแคงข้างก็เห็นทะลุเข้าไปอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณมองไม่เห็นในที่มืดคุณลองกด lighter หรือไฟของเขา คุณก็จะเห็นว่าไฟของเขาเป็นไฟ LED นะครับ เพราะฉะนั้นการ save ไฟ LED ของเขาเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันที่เขากำหนดมาด้วยนะครับ และฟังก์ชันของเขาถึงแม้ว่าจะมีฟังก์ชันที่มากมายแค่ไหนก็ตามนะครับ เขาจะต้องให้ความสำคัญกับการกันน้ำไปดูที่ฝาหลังของเขานะครับ การกันน้ำ 200 เมตร หรือ 20 บาร์เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของนาฬิกาในประเภท Extreme แบบนี้เลยนะครับ มันมากับน้ำหนักที่แสนจะเบาแค่ 121 กรัมแค่นั้นเองนะครับสำหรับนาฬิกาในประเภทเนี่ยก็ทำให้คุณนั้นทำกิจกรรมได้อย่างมากมาย ใส่มันโดยที่ไม่หนักข้อมือเลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวเรือนของเขาที่เห็นเป็นสีดำนะครับ มันเป็นการเอาโลหะ มาผสมกับคาร์บอน เวลาเราเห็นด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นคาร์บอนสีดำ นอกจากที่เราเห็นวัสดุที่เป็นโลหะ กับคาร์บอนที่เป็นฝาหลัง เราก็จะเห็นที่ปุ่มของเขาด้วยนะครับ การทำปุ่มของเขาเนี่ยให้สีสันที่แตกต่าง ผมจะเห็นว่ามันมีสีชมพูนะครับ สีฟ้านะครับ และแอบมีสีแลบสีแดงอยู่ในตำแหน่งปุ่มด้านนี้ ในเรื่องวัสดุของเขาเนี่ยก็เรียกว่า Casio G-SHOCK ตัวเนี้ยให้วัสดุที่แตกต่างแบบชั้นยอด และพลิกไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่ามีสีฟ้าสดใส มีทั้งสีส้มอยู่ด้านหน้าอีก เพราะฉะนั้นการให้สีสันของนาฬิกาเรือนเนี่ยแตกต่างจากรุ่นก่อนๆอย่างมาก รุ่นก่อนๆก็จะเห็นว่าเน้นไปที่สีดำ ถ้าพูดถึงเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ก็จะเป็นสีดำและสีเทานะฮะ แต่ว่าคาร์บอนไฟเบอร์ของตัวนี้ก็จะเป็นสีรุ้งหรือเรียกว่าเป็นสายรุ้งเยอะแยะไปหมดเลย รวมถึงโลหะที่เขามาคู่กับส่วนของการล็อกสายก็คือเรียกว่า buckle ตัวเนี้ยก็เป็นสี rose gold รวมถึงหูเข็มขัด หรือว่าตัวล็อกสายตัวนี้ก็จะเป็นสี rose gold ด้วยเช่นกัน พร้อมกับแกะสลักคำว่า G-SHOCK ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันกันต่อ ถ้านาฬิกาเรือนหนึ่งของคุณจำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันอะไรบ้าง สิ่งที่ผมต้องการมันมากที่สุดก็คือว่าเวลาต้องเที่ยงตรง ถ้าเวลาเที่ยงตรงเนี่ยจะต้องมีฟังก์ชันการจับเวลาเดินหน้า และจับเวลานับถอยหลัง เพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นฟังก์ชันที่สำคัญที่คุณสามารถเซตและเล่นเองอยู่ในฟังก์ชันบนหน้าปัดเขาด้วยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าวิธีการปรับเล่นนั้นมันจะต้องไปที่ปุ่มด้านนี้ แล้วก็ปรับเลือกโหมดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นโหมดที่ผมเห็นและสำคัญที่สุดที่คุณสามารถเล่นอยู่บนนี้ ก็คือโหมดของการปรับเวลา แต่เวลาของคุณไม่ต้องปรับแล้วนะครับ เพราะว่ามัน sync ผ่านสมาร์ทโฟน และฟังก์ชันของการจับเวลา การจับเวลานับถอยหลัง ก็เล่นได้ด้วยปุ่มโหมดตัวนี้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการจับเวลานับถอยหลัง หรือการจับเวลาเดินหน้า เขาจับเวลาตั้งต้นตั้งแต่ 1 วินาทีไปจนถึง 24 ชั่วโมงนะครับนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ให้ฟังก์ชันการจับเวลาได้ถึง 24 ชั่วโมง ก็แสดงว่าคุณสามารถใช้นาฬิกาเรือนนี้ ได้แบบทั้งวันทั้งคืน และที่สำคัญคุณสามารถตั้งเวลาปลุกได้ด้วยการ control ผ่านสมาร์ทโฟน เพราะฉะนั้นสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเนี่ยมันจะควบคู่กับนาฬิการุ่นนี้ด้วยนะครับ การเล่นสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ไปที่แอปพลิเคชันคือโหลดแอปพลิเคชันของคำว่า G-SHOCK ขึ้นมาก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้คุณเลือกโหมดให้ตรงกับนาฬิกาที่คุณสวมใส่อยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ ที่จริงแล้ว MTG B2000 เนี่ยก็จะเป็นอีกตระกูลหนึ่งนะครับที่คุณสามารถ control ผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับ ถ้าคุณใช้นาฬิการุ่นนี้นะครับผ่านสมาร์ทโฟน คุณสามารถตั้งเวลาเป็น World Time ได้มากถึง 300 เมืองทั่วโลกนะครับ มันมีฟังก์ชันที่ละเอียดมากถึงขนาดนั้น และมันยังบอกด้วยนะครับว่านาฬิกาของคุณเนี่ยจะตั้งคู่กับเวลาอีกประเทศหนึ่ง แสดงว่าคุณสามารถดูเป็น Dual Time และดูเป็น World Time ด้วยการ sync เข้าไปกับสมาร์ทโฟนของคุณ ทีนี้เรามาดูสายกันต่อนะครับ นาฬิกา G-SHOCK โดยปกติก็จะเห็นว่าเป็นสายเหล็กนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นสายไฟเบอร์ครับ การให้รายละเอียดของวัสดุของการทำสายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วิธีการที่ผมจะดูนาฬิกาผมจะดู 3 อย่างนะครับ คือดูตัวเรือน ดูกลไก และก็ดูสาย ดูทั้งหมด 3 อย่าง สายเนี่ยเป็นสายที่ใช้วัสดุเป็นไฟเบอร์ ที่บางคนบางท่านก็เรียกว่าเป็นพลาสติก หรือเรียกว่าเป็นยางก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมสิ่งที่ผมสัมผัสเนี่ยมีการผสมระหว่างพลาสติกและยางนะ แต่ว่าค่าทางเคมีของเขาเนี่ยถ้าเราพูดว่าเป็นไฟเบอร์นะครับ มันน่าจะมีความแข็งแรงทนทานได้มากกว่าพลิกดูด้านในเห็นไหมฮะ ว่ามันมีลักษณะการหนึบและล็อกข้อมือได้ดี คล้ายๆกับตีนตุ๊กแกแบบนี้นะ ผมพูดว่ามันเป็นแบบนั้น เพราะว่าวิธีการสวมใส่เวลาเราใส่นะครับนาฬิกาบนข้อมือของเรามันจะไม่กลิ้งไปนั่นเอง แบบนี้ สวมใส่แบบง่ายๆ แล้วก็ล็อกปึ๊กจบ นาฬิกาถ้าด้านในสายของเขาเนี่ยมันเรียบบางทีมันหมุนฮะแต่ว่าถ้าสายด้านในของเขาเนี่ยทำให้มันมีร่องเพื่อล็อกกับแขนเนี่ยก็แสดงว่านาฬิกาเรือนหนึ่งที่มันมีบุคลิกแบบ extreme ได้ หรือว่าใช้กิจกรรมตลอดเวลาได้ถึง 24 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีนาฬิกาในบางประเภทที่ทำได้ ถ้าเราพูดถึงนาฬิกาที่มันทนทาน เราจะเข้าใจมันได้ว่านาฬิกาประเภทพวกนั้นน่ะมันจะเป็นนาฬิกาที่ extreme ได้ มันจะต้องมีคุณสมบัติ 3 ประการ เรียกว่าเป็น Triple G Resist นะครับ คือทนต่อแรงกระแทก ทนต่อแรงสั่นสะเทือน และทนต่อแรงเสียดทาน ถ้ามันจะทนมากขนาดนี้นะครับ ก็แสดงว่าวัสดุที่นำมาใช้ในนาฬิกาแล้วเนี่ยก็ต้องมีความทนแข็งแรง แล้วก็เป็นวัสดุที่ชั้นเลิศด้วย ทีนี้แหละเราถึงจะเห็นได้ว่านาฬิกาเรือนหนึ่งที่มันมีมูลค่าครึ่งแสนนะ อันเนี้ยราคาของเขาประกาศไว้ 50,000 บาทนะครับ ถ้าคุณจะอยากได้นาฬิกาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องตามหามันสักหน่อย เนื่องจากว่ามันเป็นนาฬิกา Limited Edition ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นมูลค่าที่แพงนะครับ แต่การหานาฬิกาที่มันมีคุณสมบัติที่ผมได้พูดไป นับเป็นครั้งแรกนะครับของ G-SHOCK ที่ทำนาฬิกาที่มีคุณภาพมาก คุณลองตามหาดูนะครับว่าคุณจะเจอมันหรือเปล่า แต่ถ้าคุณได้ครอบครองมันเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะไซส์แขนเล็กหรือใหญ่ มันก็เข้ากับข้อมือของคุณได้ เพราะขนาดของเขามีขนาดใหญ่ถึงประมาณ 50 มิลลิเมตรเลยนะครับ แต่ข้อมือของผมเนี่ยก็ข้อมือไม่ใหญ่ก็ใส่ได้แบบเต็มๆข้อมือเลย และสำหรับคนที่ข้อมือเล็กคุณก็ใส่มันได้อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าการให้ขนาดของรู ร้อยเข็มบนสายของเขาเนี่ยทำสำหรับคนแขนเล็กด้วยเช่นกัน คุณจะเก็บนาฬิกาเรือนนี้ในรูปแบบของการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ หรือเก็บเป็นของมีมูลค่าก็ทำได้ด้วยทั้งนั้น เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้มันสามารถรับพลังงานแสงอาทิตย์ และมันสามารถใช้งานได้ถึง 29 เดือนนะครับ โดยที่คุณจะต้องปรับโหมดในการเซฟพลังงานในสมาร์ทโฟนของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้นาฬิกาเรือนนี้ให้ได้ฟังก์ชันอย่างสูงสุดก็ใช้ควบคู่กับสมาร์ทโฟนของคุณ แล้วพบกันใหม่กับวิดีโอในตอนหน้านะครับ ว่าผมจะนำเสนอนาฬิกาในฟังก์ชันต่างๆ มากมายที่คุณจะต้องตามหามันให้ได้นะครับ พบกัน Lek Mano